สวัสดีครับ พบกับช่อง LikeNow Channel นะครับ วันนี้เราจะมานี่เลย
ไอ้รู้ว่ามันกินมา
ร้านเด็ดเลยครับ ร้านกล้วยทอดในตำนาน ไปดูกัน
ไม่ช่วยเดินหาเสียงด้วย
มันละหมูอยู่เล็กหมูอ่ะ
เอามันช่วยเดินได้เข้าบ้าน
เปียสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
นี่ครับเจ้าของร้านนะครับทนาย นี่
เป็นไง
เจ๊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 
มีอะไรเด็ดบ้างครับร้านนี้
ข้าวเม่ายังไม่สุก
อ๋อ
เด็ดที่สุด อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยรับรองแบงค์พันนี่ไง
ทีเด็ดเลยนะครับ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยทอดมันทอด
ชีวิตนี้ต้องกินกล้วยแล้วเรื่องอะไรไม่ต้องกินกล้วย
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไข่ทนาย
ไข่ทนาย
ไอ้ก็ได้ยี่สิบบาทกี่ลูก
ไข่ทนายยี่สิบบาทโอ้ยสิบลูก
ไข่ทนายก็อร่อยนะ
กลมอ่ะกลมอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน เอ๊ะ
นะ
เอามาเอามาไม่ตรงระวังทอดมันจะงอม ลูกยาวอ่ะสวย
ใช่ตัวนั้นกินเนี่ย เอาลูกใหญ่ ตามขั้นตอน แล้วก็ได้ปีอ่ะปีขั้นเจ็ดร้อยหกร้อย
โลไลท์ไป
นี่ครับ ไข่ทนายทอด
ใช่
สูตรเด็ดของทางร้าน
ก็ได้ทั้งปีขั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง
นอกจากกล้วยแล้วก็มีเนี่ยครับ
แล้วก็ตอนนี้
ปลาหัวหมาแตกอ่ะ
ขนมไข่ทนาย ปกติเขาเรียกไข่เหี้ยใช่ไหม
พอพอเป็นทนายแล้วก็ไข่ไข่ดีขึ้น
ไข่นกกระทา
เรียกไข่
ดูในทีวีอ่ะเขาปั้นง่ายง่าย
ต้องมองเลยยังไม่ยังเลย
รอแค่ ไม่ได้สอนทำแป้ง เขาทำยังไงไม่กินเนี่ยเขาเอา
เด้งเลย
จะเด้งลอยขึ้นมาใช่ไหมครับ
คือเกลี้ยงคือเกลี้ยงไปนี่เหมือนปิงปองอ่ะ
เด้งแต่กรอบ
เด้งในกรอบ
ไม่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 ได้
พอพอพอกัดไปปุ๊บนี่คือโบ๊ะเลย
โบ๊ะเลยแบบคนแก่อายุสักเก้าสิบกัดไปนี่ฟันฟันติด
โบ๊ะ ฟันติด
อ๋อฟันติดกับขนมเลยนะครับ
โอ้โหอย่าพูดดีกว่า
นี่นะครับของเขาดีจริง
มาปะมาหยิบให้ส้มไปด้วยเลยดิ
ไม่เอาไม่ใช่อร่อยไม่อร่อย
แต่ตอนเย็นอ่ะ
เอฟ ทำอะไรก็ขายได้
ก็ร้านเรามันถนนทางผ่านอยู่แล้ว
แล้วเราไม่ได้
ได้ใช่ไหม
ว่า ปั้นไม่เป็นปั้นยาก อืมปั้นไม่แน่นปั้นไม่นั่นถ้าทอด
มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยรอแล้วเว้ยเฮ้ย นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มคุณเห็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มมันยังครับ จิ้มมัน
อันนี้
สูตรโบราณนะ
นี่เหรอครับ
ใช่ใช่จิ้มมัน ไม่มีหรอกหากินยาก ขนาดแถวนี้ยังหากินยากเลยเพราะว่าร้านผมอะบางทีก็เปิดบางทีก็ไม่เปิด มาบางทีก็ไม่ได้กิน
เออ คนขับด้วย
ลูกค้าเข้าตลอดเลยนะครับ
ถ้ามาเปลี่ยน
เต่าก็ยังเต่า ไฟเราไม่ต้องใส่ไม่ต้องขึ้นมามันจะงอมนะ มาแต่ไฟอะไรนะไม่ได้เราเล่นกับเต่า เต่า
แล้วปีหน้าแล้วว่าจะทำให้ด้วยช่วยช่วยไหว้นะหน้าปีหน้าเลย ไอ้ตรงว่าไอ้ใบตองว่าเอา
แล้วว่า
ดูแล้วก็ดม
บวกทั้งพศ
จะได้กินร้อนๆเลยอ่ะ
ดมแล้วก็กิน
แป๊บเดียวจะหมดอีกแล้ว
โอ้โหแน่นอน
ขายดีนะครับ กล้วยทอดมันทอดไข่นกกระทาทอดหรือไข่ทนาย
มันเนี่ยไม่เอาของ
ไหนไหนไฟไปไหนไปมา
เขาไม่เอา สี่สองเก้า
ฝากร้านนะครับ ร้านกล้วยทอดโบราณ ด้วยนะครับ อยู่เกาะเรียนครับถนน บางปะอินอยุธยาสายในนะก่อนถึงสะพานอโยธยา เด็ดแน่นอนครับร้านนี้ กรอบนอกนุ่มใน ฝากร้านด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากติดตามกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ